สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีพระมาแนะนำให้ชมอีกหนึ่งชุดนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ยังไงผมขอฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับผม ท่านใดสนใจแบ่งปันเพิ่มไลน์มาได้เลยนะครับ หรือโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ เบอร์โทรผมจะใส่อยู่ในลิงก์นะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกจะเป็นเหรียญแบบสวยแชมป์จริงเลยนะครับนี่ เป็นเหรียญวัดนางพญานะครับ ปีหนึ่งสองนะครับ นี่หลังจะเป็นพอปลอนะครับผม โหเหรียญนี้แบบอยู่ในซองเก่าเลยนะครับ เนี่ยผมแกะ ผมแกะออกนะครับนี่ผิวประหลอดมีโค้ดตอกเลยนะครับผม เหรียญนี้พิธีแบบยิ่งใหญ่มากครับผม นี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับผม นี่สมเด็จหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ พระอาจารย์ฟั่นนะครับ หลวงปู่แหวนปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อผาง หลวงพ่อขอมนะครับ พ่อเงินดอนเยหอม หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อโอด หลวงพ่อทบชนแดน หลวงพ่อสดจังหวัดชัยนาทนะครับนี่ปลุกเสกแบบเป็นน่าจะตกเป็นร้อยองค์นะครับ นี่เป็นพระที่แบบน่าใช้มากครับนี่เป็นเหรียญวัดนางพญาปีหนึ่งสองนะครับ เป็นเหรียญดูง่ายเลยนะครับนี่พิธีใหญ่นะครับ เป็นเหรียญพิธีใหญ่ วัดนางพญานะครับ แล้วก็พศลึกเลยครับ เกจิที่ปลุกเสกที่ผมเอ่ยไปนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่แบบว่าเกจิแนวหน้าทางนั้นนะครับนี่น่าเก็บมากเลยครับนี่และเหรียญจมูกปากตาสวยกิ๊บเลยครับ พี่ๆทุกคนดูนะครับนี่และผิวประหลอดม่วงแบบไม่ได้ใช้เลยครับนี่เหรียญนี้แบบสวยจริงนะครับ ตั้งแต่ได้มาผมก็เคยได้มาเมื่อก่อนนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าไม่สวยเท่านี้นะครับ ผมพิธีปลุกเสกแบบเป็นยิ่งใหญ่มากครับ ท่านใดสนใจก็เพิ่มไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับนี่เหรียญสวยกิ๊บเลยครับนี่น่าใช้ครับ เก็บดีมากเลยครับนี่เก็บแบบเดิมๆเลยครับนี่เหรียญวัดนางพญาปีหนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมากระไหลทองครับ น่าจะจัดสร้างประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนี่สำนักพุทธอุปถัมภ์นะครับผมเป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ผมเคยได้กระไหลเงินมานะครับ แต่ก็มีพี่ๆได้ปิดไปแล้วครับ อันนี้กระไหลทองนะครับนี่สวยแชมป์โลกเลยนะครับนี่ อันนี้อยู่ในกรอบเก่าเลยนะครับ เจ้าของเขาแกะทองออกไปนะครับ ผมก็เลยขอแบ่งเหรียญเขามาครับนี่ มาแบ่งให้ชมมาแบ่งให้ความรู้แล้วก็ท่านใดชอบก็แบ่งปันได้ครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพราะว่ามีคลิปลงเกือบทุกวันนะครับผม นี่สวยแบบโอ้โหแบบสวยจริงเลยครับนี่ เหรียญไม่ได้ใช้เลยครับอยู่ในพลาสติกโบราณพลาสติกเก่าเลยครับกระไหลทองแบบปิ๊งเลยนะครับพิธีปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเหรียญพวกนี้ครับ เดี๋ยวน่าเก็บมากครับนี่ สวยกิ๊บครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสมนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับปีหนึ่งห้าครับนี่กระไหลเงินเดิมๆเลยครับพระชลบุรีนะครับผม นี่สองพันห้าร้อยสิบห้าวัดโคกพระศิลารามนะครับ เหรียญอันนี้แบบผมชอบเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับพี่ๆ เหรียญด้านหลังนี่เขามีแบบเป็นวงเดือนเต็มเลยครับนี่เป็นกระไหลเงิน เนี่ยเหรียญทำได้แกะบล็อกได้มีเสน่ห์มากครับเหรียญเล่นนะครับนี่ เหรียญดูง่ายเลยครับ น่าเก็บมากเลยครับผมเนี่ยเหรียญพระอาจารย์โสมนะครับรุ่นแรกนะครับ และเหรียญจมูกปากตาเหรียญคมๆเดิมๆกระไหลเงินเดิมๆเลยนะครับ เหรียญปีสิบห้านี่ พิธีนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนี่ยหลวงพ่อท่านสุดยอดเลยครับ หลังจะเป็นยันนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวไปดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับอายุวัฒนานะครับ แปดรอบปีหกศูนย์นะครับนี่มีไก่อยู่ข้างหลังครับนี่เหรียญผิวไฟเอ้ยเหรียญผิวลมดำม่วงเดิมเลยครับประหลอดเดิมเหรียญไม่ได้ใช้เลยครับนี่ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับไม่แพงนะครับเนี่ยหลักร้อยเอาไปเก็บไว้แบบ ชื่อท่านเป็นมงคลมากครับหลวงพ่อรวยนะครับโด่งดังมากนะครับ ภาคกลางนี่โด่งดังมากจริงหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นี่เหรียญสวยกิ๊บเลยครับไม่ได้ใช้เลยครับนี่ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันให้พี่ๆได้ชมกันนะครับรับชมกันพร้อมๆกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดแสนสุขนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นพระหล่อโบราณเก่านะครับ วัดแสนสุขหลวงพ่อแพรปลุกเสกนะครับวัดพิกุลทองนะครับสร้างสองสี่เก้าสี่ สองสี่เก้าห้านะครับนี่ เดิมๆเลยครับนี่ใช้แทนพิมพ์ลึกหลวงพ่อแพรองค์แพงๆได้เลยครับนี่ หายากนะครับและองค์นี้นะครับนี่ ผิวหิ่งหิ่งฝุ่นๆแบบบ้านๆขี้ยุงขี้ฝุ่นนี่แบบ เดิมๆเลยนะครับพระดำลมดำแบบเดิมๆเลยครับนี่สมเด็จหล่อวัดแสนสุขนะครับหลวงพ่อแพรปลุกเสกครับข้างจะเป็นตะไบนะครับนี่แล้วก็มีตะไบช่อนะครับ แท้ดูง่ายเลยนะครับ เนี่ยเป็นสมเด็จที่แบบว่าไม่แพงแต่แบบพุทธคุณนี่ สุดยอดใช้แทนรุ่นเก่าๆหลวงพ่อแพรได้เลยนะครับในวัดแสนสุขจังหวัดอ่างทองนะครับ จัดสร้างสองสี่เก้าสี่ถึงสองสี่เก้าห้านะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อผาดวัดดงตาล Lopburi นะครับหลวงพ่อปานเสกนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นกู่เก่านะครับพี่ๆทุกคน อันนี้เนื้อหาแบบโอ้โหแบบเก่าจัดจ้านเลยเป็นทรงสิงห์นะครับอันนี้สร้าง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หรือไงครับเนี่ยมันจุกุนะครับเนี่ย วัดท่านอยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยผมได้มาสององค์วันนั้นก็จะเป็นกุใหม่แต่ก็ ปิดไปแล้วนะครับอันนี้เลยมาแบ่งปันอันนี้กุเก่าถ้าใครหา ใช้หลวงพ่อปานนะครับ อันนี้ใช้แทนได้เลยนะครับผม และเป็นพระกูเก่าด้วยนี่มีประสบการณ์นี่ใช้จนเนื้อจัดจ้านแล้วครับนี่แต่ก็มีรอย อันนี้เดิมนะครับ เป็นเดิมนะครับในข้างๆเนี่ยครับนี่ เนื้อหาจัดจ้านมากครับ ดูง่ายเลยครับนี่รับประกันให้ไม่ต้องห่วงนะครับนี่เนื้อหาจัดจ้านเอาไว้ใช้ สบายใจได้นะครับทรงสิงห์นะครับทรงสิงห์จะนิยมนะครับผมนิยมกว่าทรงเสือนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็เหมือนเดิมครับโทรมาได้เลยครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จพระกำแพงแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้มีหน้ามีตาเลยครับพี่ๆดูนะครับเนี่ย นี่สวยไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดิมๆเลยผมแกะออกจากกรอบสแตนเลสเก่าเลยนะครับ นี่บ้านๆเลยนะเนี่ยพระกำแพงแก้วหลวงพ่อจงปลุกเสกนะครับ ปีประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าๆนะครับผม หลวงพ่อสวงวัดชีพระขาวหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองโอ้โหเกจิปลุกเสกแบบเยอะมากครับ หลวงพ่อจงอย่างเงี้ยครับเนี่ยสุดยอดใครอยากได้เอาไว้ใช้นี่แบบโอ้โหเป็นพระไม่แพงนะครับและแต่พิธีแบบว่าเข้มขลังมากครับ พระเดิมๆเลยครับนี่ข้างเดิมๆอะไรเดิมๆหมดเลยครับนี่ นี่แท้ดูง่ายเลยครับ เลยเอามาแบ่งปันให้พี่พี่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันนั้นได้พิมพ์เล็กมาวันนี้ได้พิมพ์ใหญ่เลยนะครับกรอบเดิมวัดอีกแล้วนะครับผม เป็นสมเด็จ พระธาตุพนมนะครับอันนี้ โหนี้รอยเจ้าของเขาเก็บแบบหิ้งๆเลยนะครับในเก่ามากครับจัดสร้าง สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผม เป็นสมเด็จพระธาตุพนมนะครับปก พิมพ์ใหญ่นะครับนี่เดิมๆเลยครับนี่ ข้างในนี่พระนี่สวยแชมป์เลยนะครับนี่ กรอบเก่าเดิมจากวัดเลยนะครับมีเสน่ห์มากครับนี่กรอบ จะเป็นกรอบแปะตังนะครับกรอบแปะตังเดิมนะครับ วัดพระธาตุพนมนะครับนี่ หลวงปู่ฟั่นนะครับปู่ฟั่นปลุกเสกนะครับผมแล้วก็มีเกจิอีก มากมายนะครับปลุกเสก นี่พระเดิมๆเลยครับนี่ ท่านใดชอบก็อย่ารอช้านะครับนี่น่าเก็บน่าสะสมมากครับพระดีพิธีใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดศรีขันธ์นะครับท่านเจ้าคุณนองเจ้าคุณนอปลุกเสกนะครับผมนี่ปีหนึ่งสามนะครับหลังจะเป็นยันไข่น้ำเต้านะครับดูง่ายเลยครับนี่บ้านๆเลยครับวันนี้ได้มา นี่สมเด็จวัดศรีขันธ์จังหวัดอ่างทองนะครับสร้างสองพันร้อยสิบสามนะครับ ใครอยากใช้พระท่านเจ้าคุณนอนะครับนี่ใช้เนี่ยใช้เนี่ยองค์นี้หลักร้อยแต่แบบใช้แทนได้สบายเลยครับผม นี่เป็นสมเด็จสามชั้นแกะพิมพ์ได้สวยงดงามมากครับขี้ฝุ่นเดิมๆเลยนะครับไม่มีกระเทาะไม่มีอะไรพระน่าเก็บมากครับแล้วก็พระแท้ดูง่ายๆเลยนะครับผม เนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้แพงมากเลยครับเนี่ยใช้แค่องค์หลักร้อยเนี่ยแต่พิธียิ่งใหญ่อย่างเงี้ยผมว่าคุ้มค่ามากครับ อ่านี่อีกตามเคยนะครับ พระลีลายืน ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ครับ องค์นี้เนื้อแบบโอ้โหจัดจ้านมากครับ ใครที่ชอบแบบ เนื้อหาจัดจ้านนี่ต้ององค์นี้เลยครับ นี่บึกบึกเลยครับผม นี่พระลีลายืนพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ เนื้อดิน ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับผม เกจิเป็นร้อยนะครับ เกจิคณาจารย์ยก สองพันห้าร้อย ทั่วประเทศครับ เป็นพระที่แบบว่า น่าเก็บมากครับนี่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งครับ เนี่ยแล้วก็สวยมีหน้ามีตาเลยครับ เนื้อหาจัดจ้านมากครับนี่ โอ้โหนี่สวยเลยจีวงจีวรติดเต็มนะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระนางกวักเนี่ยกับพระรอดนะครับ ได้มาคู่กันเลยวันนี้ นี่เหมาติดมาบ้านๆเดิมๆเลยครับนี่ นี่พระรอดเขี้ยวงูแล้วก็พระนางกวักนะครับ น่ารักน่ารักนะครับ องค์ไม่แพงนะครับ หลักร้อยครับนี่เดิมๆทั้งคู่นะครับ เนื้อแดงนะครับ นี่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับนี่เป็นพวกเนื้อดินเนี่ยเขาจะแจกยุคต้นๆนะครับนี่เดิมๆเลยครับนี่ ท่านใดชอบก็ ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีแบ่งปันครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อปานไก่นะครับผมหลวงพ่อฤาษีลิงดำสร้างยุคต้นๆเลยครับนี่ นี่เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำสร้างนะครับผม เนี่ยเดิมๆเลยนะครับเนี่ยหลวงพ่อปานทรงไก่นะครับ หายากเลยนะครับนี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยน่าเก็บมากครับเป็นยุคต้นๆเลยนะครับ สร้างแบบว่าทำแบบอาจารย์ท่านนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนี่ เดิมๆดูง่ายเลยครับเนี่ยบ้านๆเลยได้มาฝุ่นๆเลยครับ นี่น่ารักมากเลยครับน่าเก็บอ่าเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระ เนื้อดินสามพี่น้องนะครับผมนี่อยู่ในพลาสติกโบราณหลายสิบปีนะครับนี่ พระสามนะครับ ด้านหลังเจ้าของเขาเขียนว่าเป็นหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์กงธนูนะครับ แต่ผมว่าเป็นพระกุนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับนี่ ดูง่ายเลยครับพี่ๆทุกคนเนี่ยครับนี่ อยู่ในพลาสติกโบราณแบบหลายสิบปีนะครับสามสิบสี่สิบปีต้องมีครับผม นี่หลวงพ่อป้าเอ้ยพระสามพี่น้องนะครับผม นี่ดูง่ายเลยครับไม่มีหักไม่มีซ่อมไม่มีอะไรอยู่ในพลาสติกโบราณเลยครับ นี่องค์ใหญ่เลยนะครับเกือบเท่าฝ่ามือนะครับนี่อยู่ในพลาสติกเก่าเลยครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็ลองโทรเข้ามาได้ครับยินดีแบ่งปันนะครับเนี่ยพระน่าเก็บเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่น่าเก็บมากครับเป็นพระกุนะครับ ยังไงผมก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดของดีๆ อี พี ต่อไปนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็โทรมาหรือเพิ่มไลน์ได้เลยครับสวัสดีครับผม